สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกันตอนนี้เย็นอีกแล้วเขาแรงเขาแรงคือเก่านะครับตรงกระท่อมปลายหน้าอดปวดนี่แหละครับพบพ้อกับเชฟหนุ่มยโสครับเจ้าของสโลแกน กินทันทีขี้ทันควันนะครับอร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้สะอาดให้หกสกปรกให้สิบนี่แหละครับที่เมื่อนี้ หนุ่มยโสสิเสนอเมนู ผัดเผ็ดนกกระทาแล้วตาสิคิดแล้วตาสิเฮ็ดตาสิใส่นะครับเนี่ยผักก็นี่ละใส่เบิดโหลดพี่น้องเนาะ ตั้งกระทะกันนะครับ ผัด ผัดแกงเผ็ดนกกระทา ผัดเรามีแกงมีเผ็ดพร้อมพี่น้องเพราะว่าเขาใส่เครื่องแบบเครื่องเผ็ดนะครับอันนี้ก็คือนกกระทาที่ซับแล้ว อ่ะใส่มันลงไป เอาผัด บ่ใส่น้ำหลายครับบ่ใส่น้ำมันหลายเพราะว่าเขาจะผัดพริกแกงให้มันหอมแต่กันหลักใส่น้ำลงไปนะครับสูตรไอ้หนุ่มยโสแล้วแต่สิคิดแล้วแต่กี่เฮ็ดเฮ็ดที่ใส่เฮ็ดอยากใส่หยังใส่ลงไปครับอ่าอ่า ผัดให้มันหอมยังไงครับ ใส่ เครื่องปรุงนะครับก็มีหลายอย่างครับพริกแกง อ่ากะเพรามะเขือ แล้วก็อ่ากระชาย พริกไทยนะครับ อ่าพริกไทยอ่อน อ่า ถั่วฝักยาวนะครับเอาสีมาเฮ็ดอาหารมื้อนี้โอ้ย พอหอมแล้วเขาก็ใส่ลงไปครับ <coughs> นี่แหละครับเพชรแบบบ้านๆอยู่ตามหุ้มไม้หุ้มไหลนี่นะครับเพราะว่า ขั้วเฮาก็บ่ได้ยาก ขณะที่เฮากำลังเฮ็ดให้สุกครับหั่นบักเขือเฮาพี่น้อง เดี๋ยวไว้จะใส่
เขาอย่างเดียวเห็นอยู่
ถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาว
ใส่มะละกอแซ่บพัด เฮ็ดคือ ยังบ่ไปกุ๊กกันเนาะ
ตัวอย่างครับ เชฟหนุ่มยโสเอ้า
ครับครับ ไอ้มะกรูดใส่จักหน่อยแห้ง
ข้าวกับเติมน้ำลงหน่อยครับบานเนี่ย
ที่หนึ่ง
เนี่ย จานเย็นให้กินน้ำมันครับ
แซ่บ
พริกครับพริก แค่แต่มันมีสีสันเถอะผมไม่ได้แซ่บน้ำพริกหรอกพี่น้อง อืม เป็นไงพี่น้อง ถ้าอยากซดน้ำก็ใส่ยังน้อย อ่า ผงนัว เนี่ยสองสอนพุนพุนพันว่า อันนี้ เออโซย ซอสหอยนางรมบานพี่น้องต้องหมุนออกให้กัน คือใส่ยี่ห้อดีเถอะเนาะ แกยังไงละบาดนี่ ของไม่ไหมได้พี่น้องเนี่ย ซอสหอยนางรมใส่ลงไป อ่า
ไว้
อันนี้ ใส่ลงไป อืม
แซ่บ
อ่ารสดีครับพี่น้อง
ใส่ลงไป
รสดีอยากเป็นไหนจังหน่อยแล้วครับ
ซ้อน เออเข้มฟัด
อืม
ไป
น้ำเปล่ายังมันใส่ดอกของซิมกันครับเพราะว่า ใส่ไปปุ๊บมันสีเข้มเขาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง
อันอันนี้มันน้อยใส่หลายไปกินก็ได้
คลุกคลิกใส่มะเขือลงไปเออ ใส่มะเขือมันสุกก่อนครับแล้วเราต้องใส่อ่า ถั่วเง่าฟักเง่าลงไป อ่าตอนนี้เราใส่ไปเลยครับเนี่ย
จับ
เนี่ย
จับ
อ่ากระชายพริกไทยลงไป
จับ เหลือกะเพรา
เออลงไป
เหลือกะเพราอย่างเดียวดิ
อ่า นะเดียวกันครับเก็บใบกะเพราบ่ะนี่กะเพรา เขาจากหลายกับใส่หลายครับใบกะเพรา
จากไรกับใส่น้อยจากน้อยกับใส่น้อย
อืม ไอ้ไผ่มากหลายแต่ว่านุ่มยโสมากครับกินใบกะเพราครับ
เออ เออ
เชฟหนุ่มยโสนะครับแล้วแต่ที่คิดแล้วแต่ที่เฮ็ดนะครับ
เห็ดบ่แซ่บไม่แซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวเสียงชิมนะบางไง
นี่ยังก็แซ่บ จ้ะ เด็กก็มาเด็กก็บ้า
ขั้นตอนสุดท้ายครับใบกะเพราเฮา นี่คือ ใส่ไปโลดครับ ใส่หลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอ้าว
ใส่น้อย
สุกเสร็จเรียบร้อยเอาเอาถ้วยจานมาจานมาเร็วเร็ว เนี่ย จานมาจานมาช้อนมาด้วย
เออให้เห็นให้เห็นก็จับ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องบัน อ่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องหน้าตามันจะเป็นสีเด้อแซ่บบ่แซ่บกะยานี่ครับ ผัด อ่านกกระทา อ่า แซ่บบ่แซ่บบางได้สิซิมไหมบ้างพี่น้อง ตักใส่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
หน้าตาเป็นสีพี่น้อง อ่าอย่าเบิ่งบ่มึกอ่าให้พอดี อ่านี่หน้าตามันมา
มัน
สิซิมเบิ่งพี่น้องบ้าน ผัดนกกระทาสูตร ไอ้หนุ่มยโสเชฟหนุ่มยโสครับ
จำไม่ได้
โอ้โหเหรอครับ
จำไม่ได้
อือ เนื้อกรอบ เอ้ยกระดูก ยำพวกพวกกรอบ
กรอบ
กระดูกกรอบ นะแล้วแก้มพอดีครับคือว่ากับข้าวห่อนๆมาใส่กันเลย คือจะชุดยอดมากๆเลยพี่น้อง อืม อืม
กินน้ำเด้อวะสิ
อ่า ใส่พริกไทยอีกหน่อย อืม อ่า โอเคครับติดตาม คลิปต่อไปกับเชฟหนุ่มยโสสวัสดีครับ